สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเราแนะนำให้ชม มิตซูบิชิ ไทรทันนะคะ รอดูดีถูกใจสายซิ่งค่ะทุกท่าน คันนี้เป็นไทรทันปี ศูนย์หก รถสวยพร้อมขับค่ะ เครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี เดิมๆนะคะ แต่มีเครื่องเสียง หนึ่ง ชุดค่ะทุกท่านพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ รถอยู่แถวดอนเมืองกรุงเทพค่ะคันนี้ ตามรูปนะคะทุกท่าน ดูรูปเบื้องต้นประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะคะ รถยนต์เกียร์ธรรมดาค่ะ กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ เครื่องยนต์ขับดีวิ่งทางไกลได้ปกติ ช่วงล่างดี แอร์เย็นค่ะ และทางด้านผู้ขายรับประกันการโอนให้ด้วยนะคะ เครื่องเสียงนะคะ หนึ่งชุดค่ะ ตามนี้เลยนะคะ เอกสารครบถ้วนค่ะ สนใจติดต่อสอบถามหรือว่าต้องการนัดชมรถนะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป อ่านข้อมูลเบื้องต้นใต้คลิปเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจก่อนถูกใจติดต่อเจรจากับผู้ขายโดยตรงค่ะ เพราะแอดมินเพียงแนะนำให้ชมนะคะ เราไม่ใช่ผู้ขายนะคะ สวัสดีค่ะ